เลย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 
บอลเลนมันที่เท่าไหร่
มันจะออกแบบได้เยอะเลย
บอลเลนมันที่สามนู่นนะ
มาเลยมา
เสมอเสมอดูหน่อยที่เรียนที่ไหนวันที่หนึ่งไม่เล่นเสมอที่สิบสามนี่อ่ะ
ไม่เขา
ห้ามห้ามบอกมาเดี๋ยวจับมา
ใหญ่แล้วเลยไหม
ถ้าเอาจริงมานั้นลูกนั้นโจต้องโดนนะลูกสุดท้ายอ่ะไม่โดนไง ดินอ่ะอะไรนะศูนย์อะไรนะ
เอาขึ้นมาหอสิบตัวตัวไหน
อะไร
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าสิบ
หาศูนย์
มามามา
ศูนย์ศูนย์ก่อน
มามา
ห้าสองเจ็ดห้า
เจ็ด มามา
เครื่อง
มามามาหน่อย อ่ะโอเค
เอาจับไปอ่ะจับตรงนี้
เอาก็เบิ้ง
พออยู่พออยู่พอ
มึงว่าตัวที่สองก็ได้ มึงจะเคยว่าไง
โอ้ โคตร สอบสอบสอบได้ละโคตรเป็นโคตรทันทีเลยเนาะ โอ้มีแต่ไหนมีแต่ไหนสร้างพอกันบ่เนาะ
เอาสตาร์ทสตาร์ท
มึงไปปั๊มกันได้น้ำมันมึงปั๊มกันนะครับน้ำมันถ่วมครับบูเนี่ยเบิดใส่ตุ๊บไปเลยเด้อ
ตอนนี้พี่คนเห็นถ่วง
เออมันถ่วมไปเลยนั่น
โอ้ยหลังหา
เดี๋ยวกี่คู่นี่เดี๋ยวสี่คู่
หลังอยู่เลยอ่ะหลังห้าเนี่ย
เดี๋ยวกูจ่อให้ดู เดี๋ยวกูจ่อให้ดู
ถ้ามันใจก็คีบเลย
รับรับรอสุด
ไม่แต่กูไม่แต่กูไม่ค่อยรอคุณเป็นสาย
เอ็งเอา
ถ้ามันใจก็คีบถ่าเลย
เอาหัวเทียนหน่อยมาดิ
กดดิ
ยังไม่กดเลย
ยังไม่กดเลย กูกดแล้วมึงยังไม่กดเลยเนี่ย มึงจะไปไหนมึงหลุดแล้วนะ
ไม่ได้รู้
ไม่ได้หลุดอะไรนี่เหลือคนหนึ่งมันหลุดแล้วเนี่ยดูตรงอ่ะ
อ้าวเหรอ
นี่กูหลุดแล้วเรียบร้อยตามลงไปแล้ว
เอ็มเหรอ
ไอ้เหี้ย โอ้จุ่มเหลือคนจริงมันพามันบอกว่าไปกดแล้วว่ะเออพากู
สาม
กดกด
แล้วเจ้าหน่ะ เจ้าหน่ะพ่อ
เฮ้ยคือเหมือนไงง้ออ่ะคือเหมือนไงง้อ ออกมาเลย
ไปไหนครับ
แรกอ่ะ
ยังไม่ฝัง
สองไก่สองแม่
มองมืออ่ะ ทำก็ไม่เคยสอนแต่ประเด็น บัวต้องเอาที่หลัง นี่เลยป่ะ กดแล้วเนี่ย
โอ้ดี
กดแล้ว
ใส่ส้ม
โอ้แต่อะไรที่
มาแล้วไอ้บิวหล่อเยี่ยม
ตีท่านมา
อันนี้อันนี้เป็นแบท